จะเอ จะเอ ขวัญจ้า ดูบรรยากาศนะคะบรรยากาศดีมากๆเลย พากลางทุ่งเอ้ยพากลางทุ่งพาทัวร์ป่านะวันนี้ เฮ้ยน้ำเด้อน้ำปากน้ำปาก ไปแล้วไปแล้วนะคะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ดิ้ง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 อะดิ้ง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 จ้ะ ดิ้งดิ้งดิ้ง นะ นางชอบเล่นนางชอบเล่น วันนี้ทัวร์ป่าวันนี้ทัวร์ป่า จะเอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกหลุมโอ้ตกหลุมใครตกหลุมใครกันแน่ ไปค่ะไปทัวร์ป่ากันนะคะ เฮ้ย ขวัญจะปีนต้นไม้เหรอลูก หนูขวัญจะปีนต้นไม้โอ้งัดแล้วงัดแล้วงัดแล้ว จะปีนต้นไม้แล้ว ไหน หาเลาะกินของป่านะคะท่านผู้ชม สมุนไพรอยู่ตรงไหนหนูขอหน่อยหนูขอหน่อย <laughs> ปีนปีน นักปีนเขานักปีนเขา เกยเกยเกย จะเอนักปีนเขา ว่าไงคะ คนสวยสำรวจอะไรคะคนสวย ไหนไหนดูหน้าก่อนดูหน้าคนก่อน ดูหน้าคิดดื้อก่อนดูหน้าก่อน ไหนไหนไหน จะเอ ไปหาแม่ละไปหาแม่ละ ไปแล้ว กินเป็นแล้วบ่ละ ฮะ โอ้โหดู จะรอดท้องแม่ไม่ไหวแล้วนะคะเจลินก็แบบชิวมากนะคะมีสมุนไพรเยอะนะคะก็ กินของป่านะคะพาลูกมากินของป่า เฮ้ยนั่น เอาดูตะกุยตะกุย หมูน้อย หมูน้อยจอมขวัญ โตแล้วนะคะ หนูโตหรือยังลูกสาว เดี๋ยวเดี๋ยว จะเอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเล่นดินเล่นดิน เดี๋ยว เล่นอะไรคะ ฮะหมาม่าอะไรคะ ไหน ดูแก้มดูแก้มค่ะท่านผู้ชมดู อาดนะคะ น่าตีจังเลย เอาละเอาละ แม่อยู่ตรงนี้นะคะ